ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน <coughs> ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ่มบุญเฮฮา Channel ครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ เรามา เอ่อ เรามาดู รถ Toyota Vigo ดี โฟร์ ดี ทีนี้ปัญหา <coughs> ระบบ เครื่องมีปัญหา ก็ได้ทำการถอดหรือจะได้ถอด เอ่อระบบหัวฉีด <coughs> ออกมา เช็คระบบหัวฉีดใหม่ ทีนี้ก็ได้ทำการรื้อถอด เอ่อ <coughs> ฝา ครอบ ฝาครอบบน เราต้องรื้อ ถอด <coughs> ฝาครอบบนออกก่อน ทีนี้ก็ จะได้ทำการ ถอดหัวฉีด เครื่อง รุ่น Toyota Vigo ดี โฟร์ ดี หัวฉีดนี้ก็ จะมีอยู่ รถตัวนี้จะมีอยู่สี่หัว ก็สี่ สี่หัว ตอนนี้ได้ทำการถอดหรือของฝาครอบ ออกมาแล้ว จึงได้ ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง <coughs> ได้ดูไปด้วยกันได้ศึกษาไปด้วยกันว่าการถอด หัวฉีดจะถอดตัวไหนบ้าง ที่เราต้องถอด <coughs> เราต้องรื้อต้องถอด ก็มีส่วนประกอบ หลายชิ้นส่วนเหมือนกัน ทีนี้เรามาดู การ จะถอด วิธีถอดก็วิธีถอดของ หัวฉีด ก็จะมี ตัวนี้จะเป็นน็อต ล็อกประกับ ของหัวฉีด เบอร์สิบสองต้องคลายออก หลังจากคลาย น็อตตัวนี้ออกแล้วก็เอาประกับตัวนี้ออก ประกับตัวนี้ออกแล้วก็เอาดึงหัวฉีด ขึ้น ก็ ทุกหัวก็ทำเหมือนกัน <coughs> วันนี้ก็ มารีวิวให้ เอฟ ซี หรือ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ที่ได้ติดตามช่อง <coughs> อิ่มบุญเฮฮา Channel นี้ ได้ทำการรื้อถอดรถคันโตโยต้าคันดังกล่าว ออกมาเพื่อเช็ค <coughs> หัวฉีด เปลี่ยนปลายหัวฉีด เปลี่ยนปลายหัวฉีด หรือ เราต้องเช็คอุปกรณ์ ข้า <coughs> งในว่ามีอะไรเสียหายบ้าง ตอนนี้นั้น <coughs> จะได้ทำการถอดรื้อออกมา เอ่อ ต้องไปร้านเช็คหัวฉีด ครับ สำหรับ รถคันนี้ก็ <coughs> เป็นรถบ้าน รถมือสอง ที่ลูกค้า ได้ซื้อมาใช้ในบ้าน <coughs> นี้ก็ ใช้ประมาณเจ็ดปี เห็นบอกว่า <coughs> ลูกค้าบอกว่า ใช้มาได้ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว ยังไม่เคยมีปัญหาอะไร ยังไม่เคยซ่อมอะไร ทีนี้ทางแอดมิน <coughs> ทางช่างของอิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้ ได้ทำการรื้อถอดดู <coughs> แล้ว ว่ารถคันนี้เคย ได้ทำการซ่อมมา ก่อน ได้ <coughs> ได้ถอดอะไรชิ้นส่วน บางส่วน เปลี่ยนมาก่อน ก็ใครที่ ไม่มีความรู้ ต้องการจะหาความรู้ทาง <coughs> ทางช่องทางต่างๆ ก็มีหลายช่อง ตอนนี้ก็ ช่องของอิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้ก็ได้ทำคลิป การซ่อม ระบบรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่าง หรือ <coughs> อะไรต่างๆ พวกล้อพวกเบรก ก็รับทำครับ ตอนนี้ก็ ช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้ รับทำที่ แถวสายพิกัดอยู่ เขตอำเภอบ้านแพง เขตอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ตอนนี้ก็ รถคันนี้ ลูกค้า ที่ได้ขับมาได้ มีอาการ สตาร์ทแล้วเครื่องสั่น เมื่อวานนี้ วันนี้ก็เรามาถอด เรามาเช็คดู <coughs> เราก็ต้องถอดหัวฉีด ทั้งสี่ชุด ไป เช็ค ร้านที่เขาเช็ค ระบบหัวฉีด <coughs> หลังที่ แอดมินได้อธิบายให้ฟัง ว่า <coughs> เวลาถอด เขาถอดกันยังไง ส่วนประกอบต่างๆก็มี รถรุ่นนี้ก็ คุมด้วยระบบไฟฟ้ากล่อง อี ซี ยู ก็เจ้าของรถ <coughs> ก็ไม่ค่อย รักษาความสะอาดเท่าไหร่ ดู ก็ดูดู เดี๋ยวถ่ายที่คลิปให้ดูให้ท่าน ผู้ฟังผู้ชมได้ดู ว่าสภาพรถ <coughs> จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ รถก็ ไม่ค่อยบำรุงรักษาเท่าไหร่ <coughs> เพราะรถใช้มือเดียว ครับ ถ้าไม่มีธุระ <coughs> ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยขับไป ตอนนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูได้ดูได้เห็น ครับสำหรับ เอส ซี ท่านใด <coughs> ที่มีรถ มีปัญหาเรื่องรถ ก็ โทรมาปรึกษาหารือ กับช่างของช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้ได้ ก็จะฝากเบอร์โทรไว้ <coughs> ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สาม เก้า แปด แปด เก้า แปด <coughs> ครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สาม เก้า แปด แปด เก้า แปด หรือถ้า ใครอยู่แถวพิกัดแถวอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม <coughs> นี้ก็ อยากให้ช่อง อิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้ ไปดูแลให้ <coughs> หรือ จะมาใช้บริการก็ ก็บอก แต่ <coughs> ช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้ก็ ไม่ได้เปิดร้านฮะ เมื่อก่อนเปิด อันนี้ก็ รับทำที่บ้าน <coughs> ก็มีทีมงานช่วย ถ้าใครต้องการโอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่ หรือระบบช่วงล่างเบรกคลัตช์ต่างๆ ก็โทรมาติดต่อมาได้เลย ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝาก <coughs> ท่าน เอฟ ซี ทั้งหลาย ให้กดติดตาม รูปกระดิ่งที่เป็น รูปสีดำ <coughs> เวลามีคลิป หน้าจะได้ คลิป คลิปหน้าจะ จะได้ เตือนขึ้นมา จะได้รู้ว่า <coughs> ช่องอิ่มบุญได้ทำคลิป ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง ที่เป็นรูป กระดิ่งกดให้เป็นสีดำ กดติดตาม เพื่อจะได้ เป็นกำลังใจให้ช่องอิ่มบุญเฮฮาชาแนลนี้ ได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รู้ได้ดูได้เห็นได้ศึกษาไปด้วยกันครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม